คือว่าไปทั่วแถบอกนาแง่
เอา หาแง่เอาแม่
เป็นอย่างคือจังเสแหล่แท้
เอ้ย
ให้ให้เว้าน้ำแน่สละเอ
เอาไอ้คอดไอ้คอดไอ้คอด
ยัง
เบิ่งอันนี้ เบิ่งผู้เบานี่ คือจังเป็นจังซี่
ไม่คืออ้วนแท้
มาคือจังคืออ้วนเท
เออ
อ้าว อ้วนละพิษแมงบ่
เออ
เนี่ย
พาด
มัน
ห่วย
ปากก็ด่าไว้แท้
สระแอมองไหนแม่มึงบ่นี่
อืม
ฮะ
บ่นี่มันสระแอมองไหน
มันใจ
สละเอมองนี่มองนี่
มันใจให้ อ๋อสูมามือนี่สูสิมาแข่งสละเอกแม่นบ่
แม่แล้ว
บ่รู้จักแชมป์ซะแล้ว
โอ้ยนี่กะร่องแชมป์
เนาะ โอ้ ล่องแชมป์
มาเลยล่ะเฮา
ว่าคือสิแพ้ไว้แท้ก่อน
บ่ยอมแพ้กัน
ถือว่าท่านแพ้
ยังบ่ทันแพ้นี่
แล้วกัน
บ่
เป็นศึกระหว่างแชมป์กับรองแชมป์มาผู้ใดชนะ
มามามา เฮ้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 
มือว่านนี้มือว่านนี้มือว่านนี้ไปนั่งอยู่เถียงนามือว่านนี้ไปนั่งอยู่เถียงนาจะจูงไฟมาเป็นยังบ่มาแว
เอามาคือสิยากกับเลี้ยงควายเนี่ย
ทำอะไรจึงไม่แหวกครับคุณพี่คะ
จัดไปจะค้ำด้วยออกเอ้ยเอ้ยถอด
มาเลย
มือว่านนี้มือว่านนี้มือว่านนี้จะนั่งอยู่เถียงนา
เออ
มือว่านนี้จะนั่งอยู่เถียงนาคอยจูงกล้วยมาก็เลยบ่แหว
โอ้
ข้าควาย
ขี้ข้านแม่ซื่อๆนี่
ไม่อยากแหว
ไม่อยากแหว
ผู้ชายก็เป็นอย่างนี้แหละค่ะแต่ควาย
จัดไปอีลาเข้าบ้านนี่
ควายของเจ้าควายของเจ้าควายของเจ้ามันมีอยู่จักขาควายของเจ้ามันมีอยู่จักขาจะจูงควายมาควายผู้หรือควายแม่
ควายซื่อๆกับบ่ฮู้จัก
ตัวผู้คือตัวแม่
บอกเขาไปหวานๆเลย
ฮึบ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 
ควายของข่อยควายของข่อยควายของข่อยมันมีอยู่สี่ขาควายของข่อยมันมีอยู่สี่ขาข่อยจูงมันมามันนั่นเป็นควายแม่
ควายแม่
ควายแม่
ควายตัวนี้มันเป็นสีนมงาม
ควายแม่ลูกอ่อน
ต้องย่านใส่ควายสาวนี่
ควายของเจ้าควายของเจ้าควายของเจ้ามานอนอยู่ในตมควายของเจ้ามานอนอยู่ในตมเจ้าเอามือไปโยมเฮ็ดหยังมันแน่
ยากอีกล่ะ
เฮ็ดหยังควาย
จกจกสาวๆน่ะทำอะไรควาย
มันเลี้ยวแค่เฮาเนี่ย
เขาไปเลยว่าเฮ็ดหยังมันแน่
เฮ็ดหยังมันแน่
ควายของข่อยควายของข่อยควายของข่อยมันนอนอยู่ในตุ่มควายของข่อยมันนอนอยู่ในตุ่มข่อยเอามือไปงมถึงจุกถึงแง่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวควายนี่แม่
เฮ้ยประตู ม ป้า มันจีบกันแบบใดดอกไม้ลำไฟคือมุนแบบนี้ ได้ผู้เบาแล้วก็ลืมน้องแล้วไอ้บัวตูมไอ้มาในสมโอ
พากันไปเบ้อสุคนละบัดนี้
ว่ามันไปเบิดสุคน ยังเหลือผู้เบาอยู่ผู้หนึ่งอยู่ตัวนี่แม่เนาะ ผู้เบาคือรอแท้
สวัสดีครับคุณ
สวัสดีจ้า
เป็นเจ้าของสวนดอกไม้อยู่นี่บ่ครับ
แม่ละจ้า ลำไพนางคันสิเสยสาลือก็คือโตเป็นคนโอ นางจังหยาบเข้าไกลๆจ้าเว้าต่อพี่ชาย ขอโทษเด้อเจ้าอาย แม่นพี่เนาอยู่กำเขตทินทั้งใด
มาแต่ไก่อยู่ล่ะครับ
น้ำมาก่อนของชายเสือจังใดนอคา อดที่รู้ตนลา นางจ่าดอกถามข่าว น้องอยากพูดจังค่อยถาม เห็นใจงามน้องจังเว้า ให้หวันอายนั่นว่ามา เอ้ย คุณละพี่เอ้ย ขอโทษด้วยจ้ะผู้บ่าว แม่นไปจังใดมาจังใดเนาะซื้อเสียงเรียงน้ำมาจังใดเนาะจ้า
ลานางเอ๋ย ส่วนว่าตัวพี่นี้ มีน้ำซื้อพระขันชัย เกิดอยู่ในดงนาพ่อมูนี้เป็นคนเลี้ยง ผู้ที่มากับอายซื้อพี่เต๋าตูดตันนั่นละเด้อผู้เป็นพี่ พ่อกับแม่อายบ่มีพร้อมทั้งทุกข์ยากหายจังไก่บ้านห่างมา
มาเป็นตะลุโตนแท้
เป็นจังใดน้องลาบ้านอยู่ของนาง ทางบิดามารดาอยู่สบายบ่นอน้อง
สบายดีจ้า
ขอหนึ่งนั้นพี่ประสงค์เที่ยวหาดู ขอสองหาทำงานเพื่อประสงค์หาได้ได้ เป็นจังใดทางบ้านมีงานทำหรือว่าบ่ หากว่าพ่อนอสำอาย ตามไปบ้านย่านบ่คือ โอ้ย เดนาง น้อง ผมเองสิว่าประขันชัยตัวครับ
สื่อว่าพาขันชัย
พระขันชัยนะมากับไอ้ตรงไอ้เต๋าเพื่อสิมาให้การเหตุงานใช่ไหมครับคุณลำไพ
มาหาเหตุการณ์เหตุงาน
แม่นแล้วครับบ่ทราบว่าทั้งบ้านคุณลำไพพอสิมีการมีงานให้ประกันชัยได้เหตุบ่ล่ะครับ
คุณพี่เอ๋ย ผู้ดีๆคืออายผู้งามๆคืออายว่ามาหารับจ้างทำงานน้องบ่เสือ
มารับจ้างอีแหละครับคุณลำไพ
ว่าเป็นเสือเจ้าฟ้าผุนเดอายจังสิคือ
เสือจากฝ่าจังไดกับคนธรรมดานี่ละ
แต่ว่าในวันนี้สิไปใส่ละคุณพี
บ่มีมอง่ไปแล้วครับ
เมืองน้องมีผู้จ้างหลายใดจังแม่นดี คันแม่นเพิ่นบ่จ้างหรือบ่รับทำงาน น้องสิวานองค์อวนพ่อฉันเป็นคนช่วย
มันอีหลีบ่ครับ
ทำบ่ทำน้องสิให้ เงินบ่มีน้องสิปอน
บ่แม่นสิได้เฮ็ดงานแล้วบ่น้อบัดนี้
ได้คนงานคือจังอาย พอปานใด แม่นนางเงือง คุณพี่เอ๋ย
มีงานมีการในเหตุบ่ล่ะครับคุณลำไพ
พี่ประคันชัย ว่าเรื่องการเรื่องงานอยู่บ้านของลำไผ่นี้บ่อืดบ่อยากจ้า
แม่นอีหลีบ่ครับ
กะแมนอิหลีแหละเนาะว่าแต่ว่าพี่ประคันชัยเนี่ย สนใจสิไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่บ้านของลำไผ่บ่จ้า
คุณลำไพครับเป็นโอกาสดีของประกันชัยอยู่แล้วสิมาให้การเหตุงานเป็นหยังประกันชัยสิบ่ไปน้ำล่ะครับ
สิไปอยู่แมันบ่จ้า
ไปน้ำครับคุณลำไพ แต่ว่าประกันชัยเนี่ยสิเอิ้นไอ้โตงไอ้เต๋าพี่ชายของประกันชัยไปน้ำเด้ครับ
ไปนำ
แม่นแล้วครับคุณลำไพ
บ่ต้องห่วงดอกพี่ประคันชัยว่าเรื่องการเรื่องงานเนี่ย เดี๋ยวลำไพ่สิให้พ่อของลำไพ่พาพาไปฝากการฝากงานจ้า
ขอบคุณคุณลำไพหลายๆครับ
บ่เป็นหยังค่ะพี่ประคันชัย พี่ประคันชัย
มาจังไดครับ
ถ้าเช่นนั้นเดี๋ยวลำไพ่สิพาพี่ประคันชัยไปบ้านของลำไพ่เนาะจ้า
ไปครับคุณลำไพ
ออกเดินทางจากพี่ประคันชัย
หันมาจากทางไทยอูไรวันเสด็จแม่ผู้ฟังเอ๋ย คิดฮอดหลายแท้ๆบุตตาน้อยผู้ห่างไกล ตั้งแต่เสือขาบใดภายในใจยังเป็นห่วง อกในซ่วงสิแตกมางคันนิ่งเจ้าแมนผู้เดียว จากนี้นำผ้าพี่น้องมาพ่อกับเสด็จแม่โอไรวัน เสด็จพ่ออภิมพิสาร มวลม้วนพี่น้องกับมิท่านลำเลืองโอรสกำมาล่อ
อันนี้ฤดูกาลขันผ่านพาย หลายพรรษาเวลาเปลี่ยนออกจากวันมาเป็นเดือนเลื่อนเป็นปีพันจอพอสอนั้นดอกเปลี่ยนนะ เดี๋ยวนี้นั่นสมมุติว่าเป็นเดือนสาม ฟ้าคำรามเป็นทั้งฝนเปิดปองลางเป็นทางน้ำต้นไม้งามก็เลยแห้งหัวลมแห้งขั้นเหล่านี้ ตกเดือนสามเดือนสี่เดือนห้าคอยฝนหำย่อยแผ่นสุธา ฮอดเดือนหกเนาะแม่ป่าหญ้าปงอ่อนเอาคุยกาดเอานาคไปจำวัดบวชเลี้ยนขั้นเขียนลู กาประมาณเดือนสิบคอยเพิ่นเอาบุญเข้าสา เดือนสิบเอ็ดออกพรรษาลาพระเจ้ากฐินเข้าสู่วัดว่า เดือนสิบสองน้อแม่ป้าหอดระวางดอกแห้มปลายกะถินไว้กะลงนาเกี่ยวเขาดอกกะเลยแล้ว สาลิกามันบินแสวเข้าในหน้าพวกเหลืองเก พวกย่าแม่พวกย่าพ่อเกี่ยวเขาดอกเลี้ยวควยบักตู้ลามใส่เฟียง หันเข้ามาต่อเรื่องพวกจำเรื่องล้อสดับหันโสตามาลอหลับทานผู้ฟัง อยู่ทางไต
อุไรวันหนาวในห้องปางท้องจนเหลืองลา ทรงโศกาโศกเศร้าคานิ้งเจ้าแจนสมอน โอ้น้อเจ้ากำก่อนบูตลาดควรตาคงสิมรณะดับอยู่ป่าดงพงดาว ยามฟ้าขาวดาวแจงแสงเลืองลางจันกระจาง อ่อนสเนมองไปทางโคกปราสา ว่าสินตั้งแต่หน้าบาเท้าอยู่บ่อเศร้า ยามฝนตกฟ้าห้องกะไข่แน่พ่อตุเล่านกกะเว้าผีตายผาแดงขันยวนยัว แม่มากลัวหลายเดหัวอกเพนอแตกแลง ถึงยามเศร้ายามแลงมีแต่จองทานแล้วจอง ขันอิงน้อยแม่นบ่ลืมเออ ย ลูกแม่ เอ๋ย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
พระนองนางเอ๋ย
เสด็จพี่
ตื่นขึ้นมาย่ามเศร้าคือหงอยเงาหน้าบ่ซืน มันเป็นอันใดในใจ พี่น่ะแปลกพระไทย เว้าให้ฟังเบิ่งกันนะ
เสด็จพี่เอ๋ย ได้หลายปีมาแล้ว ตั้งแต่เสือขาบลูกชายของเฮาอยู่กลางป่า อุไรวันกินบ่ได้นอนกะบ่หลับ เหตุจังใดจังสิได้พระโอรสของเฮากลับมาในเมืองเสด็จพี่
พระนองนาง สิบกว่าปีที่ผ่านไป เสือคาบราชรถเฮาไปนั้น เสด็จพี่ว่ามันกินตายแล้วบ่เหลือดอก
เสด็จพี่ลูกของเฮาทั้งคนตายก็ให้ได้ฝังยั่งก็ให้ได้เลี้ยงเสด็จพี่
พระนองนางเอ๋ยเป็นห่วงบ่เศร้า ปรึกษาท่านขุน ทรงธรรมเอ๋ย
พระเจ้าค่ะพระองค์
แม่ของเจ้าวาจังสั้น มีเจ้ามีความคิดจังใดซอยพอกับแม่เนี่ยรู้
เสด็จพ่อเสด็จแม่พระเจ้าค่ะ นี่มันกระสิบกว่าปีแล้ว หม่อมฉันคิดว่าพระโอรสคงสิสิ้นพระชนม์ไปแล้วล่ะพระองค์พระเจ้าค่ะ
อำมาตย์ทรงธรรมเอ๋ย ลูกของแม่ทั้งคนตายก็ได้ฝังยั่งก็ให้ได้เลี้ยงลูกเอ๋ย
เสด็จพ่อเสด็จแม่พะยะค่ะ เกล้ากระหม่อมคิดว่า เหลือตั้งแต่กระดูกหรือว่าสั่งกับผงธุลีแท้ๆพะยะค่ะ
แม่นละพระองค์
ขอเด้อ
ขอดวานั่นแล้วเสด็จพ่อเสด็จแม่
พ่อก็คิดคือหมู่เจ้าแต่แม่เจ้าหันคิดฮอดบ่เศร้า ทรงทำเอ๋ย
เสด็จพ่อ และพวกเกล้ากระหม่อมฉันสิทราบได้จังใด ว่าชายคนนั้นเป็นโอรสของพระองค์ทั้งสองพระเจ้าค่ะ
น้องนาง บอกไปเลย
ทรงธรรมเอ๋ยลูกชายของแม่น่ะมือบ่ยากดอกถ้าชายคนนั้นนะมีแหวนน้ำเจ้าพ่อพิมพิสารมิดาประคันชัยติดเอวคนนั้นน่ะเป็นลูกชายแม่เด้
พระเจ้าค่ะ
เสด็จแม่พระเจ้าค่ะ และชายคนนั้น เกิดหูหนวกตาบอดหรือเป็นบ้าเป็นใบ เสด็จแม่เสให้พ่อเก้ากระหม่อม นำกลับมาเมืองอยู่บ่พระเจ้าค่ะ
อำมาตย์ ธงชัยเอ๋ยพ่อว่าเป็นหูหนวกตาบอดเป็นบ้าเป็นใบขอให้มีแหวนและก็มีดาบนำตัวเขามาหาเสด็จพ่อเสด็จแม่ในวังนะ
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าเป็นความประสงค์ของเสด็จพ่อเสด็จแม่ เกล้ากระหม่อมฉันพร้อมกับทหาร ขอน้อมรับราชโองการพระเจ้าค่ะพระองค์
ทุกๆคน พ่อกับแม่คอยความหวังจากหมู่เจ้า พ่อสิโล ไปดีวิโชคกลับมาให้ได้ลูกพ่อขึ้นมาเด้อลูกเด้อ
ทูลเชิญทั้งสองพระองค์ประทับก่อนพระเจ้าค่ะ
ขอให้โชคดีกันทุกคนนะลูก
พระดองนางประทับโล
ขันจักสันพวกเราก็ออกเดินทางกันอามาตย์ธงชัยไป
ขอบพระคุณ แฟนทุกท่าน ติดตามทรงวงกระแสผิดพลาดแลเล็งเห็นสิ่งบ่ควรอภัยบาง วางแขนกลางอบอุ้มแฟนๆให้เชียร์ส่ง สิบนิ้วนอบธุลีลงดำลงกิจตั้งมันยังฟังแน่นเป็นแก่นเงา คำผุนนอคณะเข้า แฟนว่าว่ามาสดับศรัทธาฟังยังยอมรับนับว่าบุญคุณหล่น โดนหลายปีบ่ลาล่างแฟนศรัทธายังติดต่อ งานกฐินได้พบพ่อได้เห็นหน้าป่าป่ามา บุญบังไฟ นัวทางนา ความตั้งท่ายังหวังเห็นความสัมพันธ์ยังมีไกลอย่าไล่เลือนลาง วางแขนกลางหัวอุ้มแฟนแฟนให้เชียร์ส่ง สิบนิ้วนอบธุลีลงแนบอกอุ่นดอกอุ่นอ้อม ถนอมตุ้ม ให้อุ่นไอ แฟนแฟน
ออกเดินทางกันออกเดิน
ขอบคุณแฟนทุกท่าน ผู้ติดตามผลงานหลานน้อยเอามาส่ง ขอบอกข่าวความประสงค์ สืบสานสิ่งก่อสร้างให้วงได้หุ่งเฮือง สืบสานมาต่อเนื่อง คำผุนผ่านมาหลายปีคำผุนยังคงเดิมบ่ปล่อยไล่ลาลาง พอคำผุนเป็นคนสร้างแต่เขาเดิมคือคนก่อ ลูกหลานย่อยกไว้ให้แฟนได้ถ้าเบิ่งชม มือนี้ขอกราบก้ม ญาติมิตรมนสหายทั้งคุณตาคุณยายผู้นั่งฟังอยู่ทางบ้าน สุขสำราญเด้อเจ้าผู้ติดตามผลงานเฮาให้ซุ้มเจ้าได้เรื่องลืน มีเงินแสน มีเงินหมื่น ให้เบิ่งไป จนสอดแจง แปลงคำเว้า ต่อนิทาน โอ้ย แฟนแฟนเออ ตายเอ้ย
มาจะได้เลย
นี่มามาเกี่ยมบอกเลยว่า คนยางเกี่ยมนี่ อยากได้หยังก็ต้องได้
แม่นเลยเฮ้ย
นี่นี่เบิ่งเลย แหวนวงนี้มันงามถูกอกถูกใจเกี่ยมเสียเหลือเกินเหี่ยว
เรือมงมง
เกี่ยมเลยมีความคิดว่า
ว่าจังไดเฮ้ย
หลังจากที่เขาได้แหวนแล้วเฮ้ย เกี่ยมอยากเอาแหวนมองนี่ไปขายซะในความหมาย
โอ้เป็นความคิดที่ดีเฮ้ย
เอาไปขายขายเพื่อ แบ่งเงินกันสุขุสุคน เจ้ามีความคิดว่าอย่างไร
เดี๋ยวก่อนเพื่อน
ว่าไงเหี่ยว
ในฐานะ ที่มึงเป็นลูกพี่ไงกูเป็นลูกน้องมึง
มึงเป็นลูกน้องกู
กูเคารพมึงเสมอเพื่อน
ดีมากเหี่ยว
แต่ว่าเรื่องเงินมันบอกเขาไผออกไผวันเพื่อน
ว่าจังไงเฮ้ย
กูจะขอแบ่งเองว่ะ
ฮะ มึงจะเป็นคนจัดการเรื่องการแบ่งเงินเอง
เรื่องเงินกูจะขอแบ่งเอง
อ้าวว่ามา
ในฐานะที่มึงเป็นลูกพี่ไง
อยู่แล้ว
มึงเอาไปสามสิบ
กูสามสิบมึงเหรอเหี่ยว
กูเอาเจ็ดสิบมาเพื่อน
โอ้ย มึงจะมาเจ็ดสิบสามสิบยังเนี่ย
แม่นเนี่ย
มาต้องเคิร์ตัวเคิร์เฮ้ยห้าสิบห้าสิบห้ามึง
ห้าสิบ
เคิร์ตัวเคิร์จังไดกูว่าถือตัว
ถือแบบได้เหี่ยว
มึงเป็นลูกพี่ใหญ่มึงเอาสามสิบ
เออ
มึงกูสี่คนนี่ไหมเจ็ดสิบแบ่งกันไหม
เดี๋ยวเหี่ยว
เอาจังสัตว์บ่
ในเมื่อมึงได้เงินมาแล้วนี่ มึงเสียเงินไปซื้ออย่างฮะ
สำหรับเข้าว่าเพื่อน กางเกงในหัวย่านละเพื่อนเขาจะซื้อกางเกงในไหม
เด้งกันมาได้ซื้อกางเกงใน เอ้าตัวละจ้อย
เฮ้าบ่
อืม
มันซื้อกางเกงใน เฮ้าก็จะว่าที่ซื้อเสียในก็สิโก้ดีว่าเฮาว่าเฮ้ยเสียในแม่โก้บ่ว่า
มึงจะไปซื้อเสียในมาใส่
เออ
กูก็บ่โหจากเสียในคือสิโก้ดีว่ะ
โก้เหรอเฮาว่าแม่
มันแม่น
ส่วนตัวละสหาย
สำหรับเฮานักเกียมนะ
อืม
ข้าแม่นเฮาได้เงินมา
อืม
เฮาก็สิไปหาซื้อของกินแซ่บๆ
โอ้โห
แต่เฮาอยู่กับ หลวงตามา
เออ
เฮาบ่เคยได้กินของดีๆเลยนอกจากผลไม้
วันนี้ตัวอยากกินอย่างเลยสิ่งที่ตัวไฟฝันมาแต่หน่อยเท่าไง
มักเล็บแมว
โอ้ย
มึงเสียเงินไปซื้อบักเล็บแมวกิน
แม่นแล้ว
ภาษาบักเล็บแมว กูว่ามันจะซื้อมังคุดละมุดลำไย
อดว่าเนี่ย
ซ้ำบักเล็บแมวมึงจะไปซื้อมาหาที่แตกอีหยัง
บอกว่า
กินไงมึงบ่เบื่อบ่
เออ
สูนี่บ่จะเลื่อนซ้ำกูเลย
เอ้าเดี๋ยวเอ้ย
อะไรเนี่ย
คันกูได้เงินมาละก็
โอ้สิไปยังสหาย
กูก็สิไปเลี้ยงผู้ชายต่อบักคาเมือง
ฮะ
ภาคมาพี่ผิด
ไปเรียกผู้ชาย
เออ
เดี๋ยวยี่นี่มึงเป็นบ่เดี๋ยวเนี่ย
อย่าปากเด้อกูอยากอายเจ้าตาม
ว้
ไปไปเดินทางไปหาใครแบบ
เฮ้ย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 หยุด
โอ้ไม่รักไม่รักครับ
ไม่ได้รักไม่ได้รัก
บ่เคยรักเอาไหนจะเทียบ่เคยเอาบ่ได้เกี่ยวบ่เกี่ยวเด้อ
แล้วว่าท่านว่าพวกเจ้านี่รักของผู้ใดมาเลยเด่น
บ่ท่านได้มา
ถ้าทางคือจังพักกันมิทุพิรุธเถอะเหรอ
บ่บ่ได้มีพิรุธครับ
บ่มีครับบ่มีครับกับปกติสิ
ปกติครับพวกผมเป็นวัยรุ่นในตื่นเต้นนะครับ
เฮ้ยพวกเจ้าขยับมานี่มึงดู
ขยับไปพูดมาครับ
เร็วเร็ว
อย่ามาพวกเขาคือหายแต่มันจะเป็นผู้ใดกันเลย
ดูท่าทางมีพิรุธซะเหลือเกิน
คือจังสี่ดอกเจ้าพวกเราเป็นอำมาตย์สั่นผู้ใหญ่ในเมืองในวังได้รับคำสั่งจากเสด็จพ่อพิมพิสารและกับเสด็จแม่โอเลวันออกตามหาลูกไส้ของเพิ่นเสด็จ
ออกตามหาลูกไส้ของเพิ่น
ถูกต้องแล้ว
โทษเถอะเด้อครับอันเบื้องเงาหนาแต่ละคนนี่บ่คือหรอกครับทุนล่าล่ะพระเจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวขันไส้คนใดมีดาบ
มีดาบ
แล้วก็มีแหวน
แหวนเดี๋ยวกันสู้จะซื้อได้สู้จะตกใจไปยังกันวะพยาน
มาให้พวกเราตรวจค้นก่อนซะดีๆอาหารอามาตย์ธงชัยตรวจค้นชายทั้งหมดให้ได้เร็ว
เพื่อความบริสุทธิ์ใจเพื่อความบริสุทธิ์ใจบักจอยก้อนหมู
เร็ว
กูก้อนหมดเนี่ย
อย่าขัดขืน
ตรวจคนในย่ามนี่แม่คน
ยกมือขึ้น
แม่แม่น
เราบ่มีเราบ่ได้เอา
เป็นจังไหน
บริสุทธิ์
บ่มีอำมาตย์ทรงธรรม
ก็บอกว่าบ่ได้เอา
เห็นบ่
ไปทางพูดแล้ว
เข้าชีพากันไปเที่ยว
คนต่อไป
บอกว่าบ่มีกับบ่
ไปแม่
พอมา
ไป
ยกมือขึ้น
มันก็ยกปนันละจะหายได้ท้องมันบ่มีพวกผมสิไปเที่ยวแหม
ไอ้ขวัญไอ้ขวัญยังพ่อแล้วมาเนี่ยพ่อยังบักเขียพวง
ให้มาหาดาบกับแหวนบ่ได้มาหาบักเขือพวงนับไปไป
อกตกใจไปเลย
คนต่อไปเว้ย
อ่ะมาดขอจัดการเร็ว
เฮ้ยเป็นจังไงไอ้ขวัญ
ธนบัต
มึงอย่าพักกูสั่น
มึงสั่น
สงสัยเอาเป็นแหวนและแกนจริงๆโอ้เออ
แหวนแม่มึงตี
ยัง
มึงกำหำกู
ไอ้กับบอกว่าพวกเราบ่ได้เอา
มันเป็นเวลามาคุยเลยกันได้
ไป
มาสั่นคักเถอะเดี๋ยวนี้หมอนี่
เป็นอย่างมันเมียได้เปียง
อืมยกมือ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่